สวัสดีครับ พวกผมจะมานำเสนอพอลิเมอร์สำหรับคำว่าพอลิเมอร์นะครับ มีความหมายมาจากภาษากรีกสองคำเริ่มจากคำแรก poly แปลว่าจำนวนมาก และ meron แปลว่าหน่วยหรือส่วนครับพอลิเมอร์สองประเภทครับ ก็คือ natural polymer กับ synthetic polymer พอลิเมอร์มีทั้งเกิดตามธรรมชาติ และก็สังเคราะห์ขึ้นเองครับ natural polymer ตัวอย่างเช่น แป้งซูโครสโปรตีนกรดนิวคลีอิก และยางธรรมชาติครับ ส่วนโพลิเมอร์ที่สังเคราะห์ขึ้น เช่นพลาสติก เส้นใย โฟม และกาว โพลิเมอร์สังเคราะห์เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเราอย่างมาก โพลิเมอร์แต่ละชนิดมีสมบัติที่ต่างกัน จึงนำไปใช้ประโยชน์ในงานต่างๆกันไป
สมบัติทั่วไปของโพลิเมอร์ โพลิเมอร์จะมีความยืดหยุ่นสูงที่อุณหภูมิห้อง โพลิเมอร์ไม่ทนต่อความร้อน โพลิเมอร์ทนต่อสารเคมีได้ดี ทนต่อเกลือกรดด่างได้หลายชนิด โพลิเมอร์เป็นฉนวนไฟฟ้าและฉนวนความร้อน ความหนาแน่นต่ำปริมาณ 0.9 ถึง 1.5 กรัมต่อลูกบาศก์ ลักษณะโมเลกุลของโพลิเมอร์มี 4 แบบ 1. เป็นสายยาว Linear Polymer Chain 2. สายยาวที่มีสาขา Branched Polymer Chain 3. ตาข่าย 3 มิติ Cross Linked Polymer Like 4. โครงข่าย Network Structure or Ladder Like ทิศทางการเพิ่มขึ้นของความแข็งแรง Linear ความแข็งแรงน้อยสุด ต่อมา Branched จะแข็งแรงขึ้น Cross Linked จะแข็งแรงกว่า Branched และ Network แข็งแรงสุด
รูปแบบการจัดเรียงตัวของโมโนเมอร์ สามารถเปลี่ยนสมบัติของโพลิเมอร์ได้โดยเติมอะตอมหรือกลุ่มของอะตอมอื่น ๆ เข้าไปแทนที่ไฮโดรเจนในโครงสร้างหลัก ซึ่งจะได้โพลิเมอร์ชนิดใหม่ เกิดเป็นโพลิเมอร์เดี่ยวและโพลิเมอร์ผสม โพลิเมอร์เดี่ยว โฮโมโพลิเมอร์ ประกอบด้วยโมโนเมอร์หรือหน่วยย่อยเพียงชนิดเดียว เช่น ถ้า A เป็นโมโนเมอร์ โมเลกุลของโพลิเมอร์จะเป็น AAAAAA โพลิเมอร์ผสม 1. แรนดอมโคโพลิเมอร์ ประกอบด้วยโมโนเมอร์หลายชนิดมาต่อ เช่น A กับ B โมเลกุลของโพลิเมอร์จะเป็น AAB A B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  AAA B AAB 2. Alternating copolymer ประกอบด้วยโมโนเมอร์ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาต่อกันแบบสลับกัน เช่น A กับ B โมเลกุลของโพลิเมอร์จะเป็น AB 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 3. บล็อกโคโพลิเมอร์ ประกอบด้วยโมโนเมอร์แต่ละชนิดมาต่อกันเป็นแบบช่วงยาวๆ long block เช่น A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  ถึง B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  4. Graft copolymer เป็นโพลิเมอร์ผสมที่เกิดจากโมโนเมอร์มาต่อกันเป็นโซ่ยาว แล้วมีกิ่งก้าน กระบวนการสังเคราะห์โพลิเมอร์ Polymerization ทำให้โมโนเมอร์กลายเป็นโพลิเมอร์ แบ่งได้เป็นสองวิธีหลัก 1. Addition polymerization 2. Condensation polymerization Addition polymerization มีสามขั้นตอน คือ 1. Initiation เป็นการสังเคราะห์โมโนเมอร์ สารโมเลกุลเดี่ยวจากวัตถุดิบ 2. Propagation เป็นกระบวนการที่โมเลกุลเดี่ยวรวมตัวกันเป็นโพลิเมอร์ตั้งแต่สองโมโนเมอร์ขึ้นไป หรือ High polymer ไม่ต่ำกว่า 500 โมโนเมอร์ 3. Termination กระบวนการที่ทำให้ Polymerization สิ้นสุดโดยการเติมสารเจือปนเพื่อหยุดการเกิดอนุมูลอิสระหรือเร่งให้เกิดอนุมูลอิสระทั้งสองรวมกัน ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการปิดโพลิเมอร์เชน Condensation Polymerization คือ ปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันที่เกิดจากโมโนเมอร์ที่มีหมู่ฟังก์ชันมากกว่าหนึ่งหมู่ทำปฏิกิริยากันเป็นโพลิเมอร์และสารโมเลกุลเล็ก เช่น น้ำ ก๊าซแอมโมเนีย ก๊าซไฮโดรเจนคลอไรด์ เมทานอล
จำแนกประเภทของโพลิเมอร์ โพลิเมอร์แบ่งออกเป็น 2 ชนิด คือ 1. พลาสติก และ 2. ยาง พลาสติกแบ่งออกเป็นเทอร์โมพลาสติก และเทอร์โมเซตติ้ง ยางแบ่งออกเป็นยางธรรมชาติ และยางสังเคราะห์ พลาสติก เทอร์โมพลาสติก เป็นพลาสติกที่มีจุดหลอมเหลวและมีจุดอ่อนตัว มีโครงสร้างแบบยาวหรือแบบสาขาสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีก เทอร์โมพลาสติกจะเกิดการอ่อนตัวและหลอมเหลวเมื่อได้รับความร้อน และจะแข็งตัวใหม่เมื่อทำให้เย็นลง พลาสติกที่แข็งตัวแล้วสามารถนำมาหลอมซ้ำได้ ด้วยความร้อนเทอร์โมพลาสติก
ดังนั้นเทอร์โมพลาสติก จึงเป็นวัสดุที่มีสมบัติเหมาะสมสำหรับการขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เทอร์โมเซตติ้งเป็นพลาสติกที่มีสมบัติพิเศษ คือทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและทนปฏิกิริยาเคมีได้ดี นำความร้อนและความดัน ไม่อ่อนตัวและเปลี่ยนรูปร่างไม่ได้ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงก็จะแตกและไหม้เป็นขี้เถ้าสีดำ พลาสติกประเภทนี้โมเลกุลจะเชื่อมโยงกันเป็นร่างแหจับกันแน่น จะไม่สามารถทำให้อ่อนได้อีกโดยใช้ความร้อน ซิลิโคน เป็นสารประกอบ ที่มีความหลากหลายในรูปร่างและการใช้งาน โดยทั่วไปจะใช้งานกับ งานที่ ต้านทานความร้อน และงานที่ใช้วัสดุยืดหยุ่น ตัวอย่างการใช้งานของซิลิโคน เช่น กาว ยาแนว เครื่องครัว ฉนวน อะมิโนเรซิน เป็นพลาสติกเทอร์โมเซ็ตที่ทนต่อความร้อนและความดัน ไม่อ่อนตัวและเปลี่ยนรูปร่างไม่ได้ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงก็จะแตกและไหม้เป็นขี้เถ้าสีดำ
ยาง 1. ยางธรรมชาติ แหล่งผลิตยางธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คิดเป็นร้อยละ 90 ของแหล่งผลิตทั้งหมด ส่วนที่เหลือมาจากแอฟริกากลาง ซึ่งพันธุ์ยางที่ผลิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือ ฮีเวีย บราซิลเซียนซิส น้ำยางที่ได้จากต้นยางมีลักษณะเป็นเม็ดยางเล็กๆ กระจายอยู่ในน้ำ อิมัลชัน มีปริมาณของแข็งประมาณร้อยละ 30 ถึง 40 การใส่กรดฟอร์มิกแอซิดเจือจางลงในน้ำยาง ทำให้น้ำยางจับตัวเป็นก้อน 2. ยางสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ได้มีการผลิตมานานแล้วตั้งแต่คริสตศักราช 1940 ซึ่งสาเหตุที่ทำให้มีการผลิตยางสังเคราะห์ขึ้นในอดีต เนื่องจากการขาดแคลนยางธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ และปัญหาในการขนส่งจากแหล่งผลิต ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จนถึงปัจจุบันได้มีการพัฒนาการผลิตยางสังเคราะห์เพื่อให้ได้ยางที่มีคุณสมบัติตามต้องการ ในการใช้งานที่สภาวะต่างๆ เช่น ที่สภาวะทนต่อน้ำมัน ทนต่อความร้อน ทนความเย็น เป็นต้น รายชื่อสมาชิกในกลุ่ม 1. นายตรีภพ จันทบัตร 2. นายตะวัน ศรีสวัสดิ์ 3. นายอภิชัย คำเวียง 4. นายธนาถ ธรรมบุตร 5. นายธนเดช ตติยยุทธ 6. นายธีรวัฒน์ อุ่นคำ กลุ่มกระผมขอจบการนำเสนอ เรื่องพอลิเมอร์แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอบคุณครับ